เอาเลยครับผมก็สวัสดีทุกท่านด้วยในกันเลยผมอยู่ในเกม Minecraft ใช่ครับอยู่ใครครับผม อัก ที่ดิวครับผมตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่ม 4 ทุ่มนะครับผมจะพูดดังไม่ได้เพราะว่าคนอื่นเขาหลับแล้วนะครับที่บ้านผมหลับแล้วเนาะต้องชิวดิเนาะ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 
เนาะเนาะเนาะใช่ไหมใช่ไหมครับแล้ว
เนาะเนาะเนาะเอาล่ะวันนี้นะครับผมวันนี้เราอยู่กับชีดิวนะฮะแต่อีกคนใน Discord ตอนนี้เขาไม่รู้ยังไงนะครับอาจจะมีเสียงแทรกเล็กๆน้อยๆเนาะ เอาล่ะโอเคครับผมวันนี้เราจะมาชีวิตรอดเป็น The Flash ทั้งหมด1วันนะครับดูดิว่าเราจะเล่นจบเกมมันได้หรือเปล่าใช่ไหม แทน
ใช่
ใช่ฮะก็นี่ฮะก็คือมันเป็น Data Pack นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับใครที่อยากโหลดก็ไปโหลดได้เลยนะครับก่อนอื่นนะฮะอย่าลืมกดไลค์ให้คลิปนี้ถึง10ไลค์นะครับผม เอาล่ะ ผมจะสอนวิธีเสกกันก่อนกันแล้วกันนะครับว่าวิธีเสกเจ้า พวกชุดพวกนี้นี่มันเสกยังไงนะครับก็คือชุดนี้จะมีทั้งหมด4ชุดนะครับก็คือ Flash แล้วก็ Reverse Flash นะครับแล้วก็ Ghost Speed แล้วก็ Zoom นะครับคนที่ดู The Flash ในซีรีส์ก็คือน่าจะรู้ว่ามันมีอะไรบ้างนะฮะก็คือสีทั้งหมดเราจะใช้นะครับเรามีทั้งหมด3สีนะครับก็คือสีส้มสีแดงสีขาวแล้วก็สี บูนะฮะก็คือสีฟ้านอนแล้วมึงจะให้กูทำหาอะไรเนี่ยไปไหน <laughs> นี่ฮะโอเคผมจะดูวิธีเสกก่อนเลยแล้วกันนะครับผม วิธีเสกนะฮะแล้วก็โยนเกาะลงไปนะฮะเกาะที่เราใช้นะจะเป็นเกาะเพชรนะฮะแล้วก็ โยนสีลงไปฮะจากนั้นแล้วก็ พิมพ์ว่า summon นะครับผม summon Minecraft Lightning Bolt นะครับแล้วก็ ตุ้มฮะตามนี้ฮะสิ่งที่เราจะได้ก็คือ ชุดเกราะครับเป็นไงชิดิวลองใส่ดิ เป็นไง ชิดิวเป็นไงฮะ อันนี้ใส่ resource pack แล้วใช่ไหม
โอเคโอเค
เป็นไงเป็นไง
โอ้
เป็นไง
ว้าว
นะคนที่ใส่ resource pack ก็จะเห็นนะว่าเป็นอย่างนี้นะครับ
ไม่
ชิดิวลองกด F สิ F ก็คือการปาสายฟ้าเว้ย
อะไร เอาสายฟ้าหาย
คือลองต้องลองวิ่งเราต้องวิ่งแล้วก็ปาสายฟ้า ลอง เดี๋ยวจะยืนอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวจะยืนอยู่ตรงนี้ ลองปาสายฟ้าดิ <laughs> เลยยังไม่โดน นั่นแหละตามนั้นนะฮะ นี่ก็คืออะไรนะ เขาเรียกว่า สายฟ้านะครับอ่ะแทนลอง เขาเรียกว่าวิ่งไปแล้วก็กด Q สิมันจะเป็นเขาเรียกว่าการไต่มั้งถ้าจำไม่ผิดเป็นการไต่นะครับถูกปะ ถูกไหมแทน
เออ
ใช่ฮะเป็นการไต่นะครับ
เอา
ส่วน คลิกขวานะครับส่วนการคลิกขวาก็คือการทะลุบล็อกนะครับอ่ะแทนไหนลองทะลุบล็อกภูเขาลูกนี้สิวิ่งแล้วก็ทะลุบล็อกทะลุได้ไหมคลิกขวามันจะพอทะลุได้นะมันจะมีทะลุบ้างนะครับ
เอา
เป็นไงทะลุปะมีทะลุบ้างไหม
ไม่
แสดงว่าใช้ไม่ได้เอาไปแป๊บนึงนะฮะผมขอทับคิวตัวเองก่อน
โคตรกากเลย
ใช่ผมมาเอาชีวิตรอดกัน1วันกันดีกว่าฮะอย่าลืมให้กดไลค์ก่อนผมจะเป็นตัวอะไรดี แทนเป็นซูมใช่ไหมมันจะเป็นเจ้าแฟต นี่นะฮะเอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเป็นไง หล่อเท่ปะล่ะทุกผู้ชมอันนี้ โคตรหล่ออิ่วไปเอาชีวิตรอดกันเอ้ยเราก็ต้องเอาชีวิตรอดนะแทน เป็นอย่างแรกของเราแต่รู้สึกว่าเซิร์ฟมัน
อ้าว
ping ปะเนี่ย
อ้าวใช้พลังไม่ได้ <laughs> วิ่งไม่ได้
อะไรวะเนี่ย เซิร์ฟ ping เหรอ ฮะแทน เซิร์ฟเรา ping เหรอ
ใช่ใช่ใช่ปิงปิง
ping ชิป
โอ้โหดูแกะดิ
ตบกี่ทีถึงจะตายครับ คุณ
แกะมัน slow motion มากเลย
ก็ใช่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 แก slow motion มากเลย หรือเป็นเพราะว่ากูโหลดไอ้นั่นอยู่ว่าโปรแกรม Word จะฆ่าตายไหมเนี่ย อ่ะ
ไปตีแกะ
ค่ะเอาครับดาบให้เอาแทนเอาไป
เพราะแค่ชีวิต
ท้อจริงๆเลย ครับ มึงว่าเราจะเล่นจบไหมวะวันเนี้ย
ไม่จบ
เพราะว่า
โคตรปิงเลย
ก็คือถ้าเกิดเราตกจากลาวาแล้วก็ไม่ตายเนี่ยตกลงลาวาอะไรเงี้ยไม่ตายนะกว่าจะตายก็พบหน้านะบอกตรง
แต่เพราะฟารุ โอเค
ดำดีละ
โอ้นี่ไงมี damage แล้วด้วย
โอ้ย
ตายละ
ไวจัดจัดปืด โอ้ยไวไวพูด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 ปืด
อืม
ปืด ไปแล้วไปแล้วไปแล้วหนีแล้วหนีหนีหนี
กินไม่ได้อร่อยเฉย
กินเนื้อดิบ อย่า อย่า สวัสดีครับ คุณซูมสวัสดีครับซูม ซูมสวัสดีครับ โอ้ จะเล่นจบไหมเนี่ยกูวันนี้กูจะเล่นจบไหมเนี่ย
ฆ่าสัตว์แต่ฆ่าไม่ได้เลย
จริงเชื่อ ดูดิทุบบล็อกได้1บล็อกด้วยประเด็นอะตายแล้ว
รู้สึกว่าฟารุออกไปแล้วมันปิงเลย
เนอะเนอะใช่ไหม
ใช่
โต๊ะคราฟอยู่นี่จ้ะอย่าลืมเตียงด้วยนะพี่เอ้ยเอาเตียงดีไหมวะ แทนปิงมาก
ขุดหินไม่ได้เหรอ
<laughs> ขุดได้เลยมันก็แบบ
โอ้โห
นิดนิดหน่อย
โอ้โห
นิดนิดหน่อยหน่อย
โอ้โหมีดี หนึ่งวิ
โอ้แค่เก็บของชิ้นเดียวผมก็น้ำตาจะไหลแล้ว เออ นอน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 ออดออดอะจากฟ้าออดออดอะ จากกูบ้าออดออดอะแทน มึงอย่าเพิ่งหลับดิสัตว์ ไอ้ยอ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 ย อ๋อ นอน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 โอ้ยเหี้ยแม่ง The Flash จมน้ำตายสัตว์ เงียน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 ชิบหายเงียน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  แทน มึงหลับเหรอ
ใช่ขุดเพลิน
ขุดเพลินไปเกิน ไปหาอะไรบอนไม่ได้เว้ยหาไม่ได้ไม่ต้องกลับบ้านนะเว้ย
เหล็กก็ยังไม่เจอเลย
<laughs> ปีไป
คิดเอา
เดี๋ยวอุ้ยตรงนี้ ไม่ใช่เหมืองนี่หว่า อ้ายสูงขึ้น เดี๋ยวเราหาเหมืองใหม่แป๊บนึงแทน อุ้ยตรงนี้มีแกะด้วยแทน แกะ
อ๋อโอเค
เดี๋ยวฆ่าแกะให้มันจะได้อาหาร แต่วันนี้แต่ไม่รู้จะฆ่าตายหรือเปล่าวะนะวันนี้ คุยดาบแรงจัดๆฟันไม่โดนด้วยประเด็นอ่ะ
ก็ให้แล้วเธอไป
มีไก่ด้วยแทนกินไก่ปะ
อยากกิน
กินไก่ปะ
กิน
ไม่ให้หรอกไม่ฆ่าหรอก เดี๋ยวไปโรคเกาเป็นห่วง
โอเคสวย
โปโดน อ๋อนเดี๋ยวเพิ่งหลับเดี๋ยวตื่นก่อน คิดเอาดิตอนนี้คือแบบไม่โหลดแล้วอะ วิ่งอีกหน่อยคือตกแบบตายแล้วจังหวะนี้ มึงหลับเลยมึงถอนหายใจเนี่ย มึงหลับได้ปลอมมากกูบอกตรง
ตื้อดื้อดื้อ อ้าวเธอเท่าไรเธอก็คงไม่ลอง
เฮ้ยมันต้องเราต้องดำน้ำอ่ะแทน
ใช่มั้ง
เฮ้ยแต่เราอยากได้เพชรอะ แทนไปหาเพชรหน่อยเดี๋ยวหาเพชรได้ที่ไหนวะ
ไม่รู้ในถ้ำ
ถ้าไม่มีเลยแทน แม่งยากจน
มันเป็นเพราะไอ้ตู
ไม่ เฉย อย่าวิวกูไม่รู้จักมึง สัตว์มัน
ไม่หมายถึงตู่ภพธร
ตู่ภพสะท้อนพ่องอะ
ที่หายละ
ไม่ต้องฮะมึงกับกูนี่คนละอย่างกันแล้วตอนนี้ อย่ามายุ่งกับกู อย่ามายุ่งกับกูปวดหัวมากตอนนี้ปวดหัวมากโอ้ยอย่ามายุ่งกับกูเลย
อยากมีก็เชียงสูง
ยังไม่จบไอ้เหี้ยนี่
ไปขี่รถถัง
ขี่ทำหาเลยรถถัง เฮ้ยโหลดเสร็จแล้วเว้ย แทนแล้วโหลดเสร็จแล้วเว้ย มึงขากอะไรมึงขากอะไรจังวะ
เอ๊ะ
ตื่นยัง
ฮะ
ตื่นยังตื่นยัง
ยัง
เอ้ยตบกูทำไมอะฮะ หมายความว่าอะไรวะ ตบกูหมายความว่าอะไรวะฮะตบกูหมายความว่าอะไรวะ เออ อะไรวุ่นวายจังวะหรือว่าเราต้องมีภาคสองแล้ววะ
อะไรเราขอจะประกอบเป็นลิกิกะแกงแบบ ไปก็แกงก็แกงในชีวิตเธอ
จะฆ่ามึงก็วันนี้แหละ เฮ้ยแทนหรือว่าเราต้องมี part 2แล้ววะ
น่าจะ
กูว่ามี part 2แน่เลยอะ The Flash อะ
โอ้โอ้แต่ขุดมาได้โอ้โอ้โคตรปิงเลย
แล้วกูจะทำไงให้มันหาย ping เนี่ย
ขุดเป็นวัน
เป็นชั่วโมงเป็นปี มึงอยากได้เพชรเว้ยเฮียมันหาเพชรยากจังวะ
เขาปิง
จริง อยากหลับก็ไม่ได้หลับสักทีอะ หาเหล็กให้ได้ก่อนวันนี้เอาเหล็กให้ได้ก่อนหาเหล็กไม่เจอเลยเนี่ย อุ้ยเหี้ยตกใจ มาไม่ให้ซุกไม่ให้เสียอยู่ๆก็มีไฟสั่นนึกว่า stalker เฮ้ย bedrock ถึงละ มาแทนเรามาหากันดีกว่า หาเหล็กกัน ไม่เอาแล้วเพชรอะหาเหล็กก่อนโอ้โดโดโด มึงปวดขี้เหมือนกูมั้งวะ
ไม่
ทำไมวะ
ไม่รู้
แล้วเธอคิดว่าช่องแทนจะเป็นไงต่อ
ไม่รู้
รู้อะไรบ้างเนี่ย
รู้
อ้าวท้อแท้ ว้ายของพัง
ฉันก็รู้ จะดีต่อใจ
ไปละ หา
ฝนก็ตก
ถ้าหาเหล็กไม่เจอคือไม่จบคลิปเลย
ใช่
เพราะว่าอะไรเหรอเพราะกูง่วงมากแล้วตอนนี้ มาหาใช้เล่นให้ตัวเองอีก คือกูตายเนี่ยแหละ กูจะขุด ได้ไหมเนี่ยเน็ตกูดิเหล็กเอ้ยเจอเหล็กแล้วเว้ยเจอเหล็กเอ้ยเหี้ย
เอ้ย
เฮ้ยเจอเหล็กเจอเหล็กเจอเหล็กเจอขุดไม่ได้สัตว์ขุดไม่ได้ปิง
เอ้ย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 
อุ้ยเจอเหล็ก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 สวยแทนไปจบคลิปกัน
เอ้
part หน้าเจอ
ย
part หน้าไปเจอเพชรเพชรเพชร
อาเพชรเหรอ
part หน้าเจอเพชรเว้ย part นี้ไว้ก่อน เราเจอเหล็กแล้วเว้ยแทน เยี่ย โคตรอลังการ
ว้าว
โคตรชอบเลย
เจอ what the fuck ลาวาบนหัว
โอ้ยเยี่ยโอ้ว้าว้า
<laughs> ไม่นะ
ว้า ว้า
ไม่นะ
ว้า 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 ไม่เชื่อกูออกไงเนี่ย โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย
มันอึดไหมอึดใช่ไหม
อืดอืดก็เหี้ยแล้วแหละ
อ้าว
สัตว์
<laughs>
อะไรวะเนี่ย อะไร
ลาวาบนหัว
เหี้ยอะไรเนี่ย
ไอ้เย่เหล็กหมดละ
โอ้ยไม่เป็นไรเรา keep inventory ไว้เว้ย โอ้โห โชคดีที่ keep ไปไม่ keep นี่กูตายแน่แหละ ใช่ไหม
ใช่
โอ้ย โอเคครับผมก็เป็นเกมครับคลิป part แรกครับบ่นปะล่ะ เนี่ยนี่ก็คือ part แรกฮะเราจะจบคลิปเราจะจบเกม Minecraft ไม่ได้นะ ดูซิว่าใน1วันเราจะจบได้หรือไม่ฮะมึงว่าจบได้ไหม
<laughs> จบได้
ไม่ได้ ฝันไปเถอะ โอเคครับผมก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเจอกันใหม่ใน
อืม
part หน้าครับสำหรับ part นี้ขอตัวไปนอนก่อนนะครับฝันดีนะครับผมฝันดีครับ ไปแทนนอน
อ่าโอเค